เรื่องการเมืองครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องการเมืองที่อยากจะเล่าให้ฟังเพราะ FC ของผมเนี่ยเป็นคอการเมืองเยอะ ผมอยากจะกราบเรียนนะครับเรื่องการเมืองเนี่ยนะครับเนี่ยวันนี้ก็คือเรื่องของการฟื้นฟูการบินไทยเนี่ยโอ้โหนะครับ เจ้าหนี้ทั้งหลายโดยเฉพาะสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้ของ เขาเรียกอะไร เป็นเจ้าหนี้ของ การบินไทยเนี่ยซึ่งเป็นลูกหนี้ที่จะต้องมีการฟื้นฟูกิจการเขาไม่เอาทหาร นะครับ นะ เขาไม่ต้องการให้ทหารไม่ใช่มืออาชีพในการที่จะมาแก้ปัญหาเรื่อง กิจการที่มันกำลังจะเจ๊งนะครับนะทหารเนี่ยเขาเป็นมืออาชีพในการป้องกันประเทศ นะหรือมืออาชีพในการปฏิวัติรัฐประหาร <laughs> ทำทีไรไม่เคยพลาด เอารถถังออกมานะฮะเพราะฉะนั้นเจ้าหนี้สถาบันการเงินทั้งหลายเขาไม่ต้องการมืออาชีพเอาทหารเข้า มาเป็นประธานหรือมาเป็นบอร์ดเกี่ยวกับเรื่องการฟื้นฟูกิจการเพราะทหารมันไม่ได้มีความรู้ หรือความเชี่ยวชาญเรื่องการฟื้นฟูกิจการ มันเป็นทหารเป็นนักรบถือปืนวางระเบิดขับเครื่องบินเรือดำน้ำอะไรก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นก็ฝากพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีนะครับในฐานะผู้นำประเทศ นะเรื่องการฟื้นฟูกิจการที่ผ่านมาการบินไทยเจ๊งเนี่ยเพราะอะไรมันก็มีอะไร มันก็มีพวกที่ไม่ใช่มืออาชีพเข้ามาดูแลนะแล้วก็ เขาข่าวลือกันว่ามีทหารด้วยหรือไม่อย่างไรอันนี้ผมไม่ทราบเพราะฉะนั้นพอนะครับพวกทหารเนี่ย นะ ทุกวันนี้ก็แทบจะทุกหน่วยงานทุกส่วนราชการก็มีแต่ทหารนะสวเข้าไป70กว่าคนไม่รู้เข้าไปทำอะไรเชี่ยวชาญอะไรกันนักหนาไม่รู้ นายพลตั้งเท่าไหร่70กว่าคนมั้ง นะครับเท่าที่ผมติดตามข่าวนะผมไม่ยืนยันนะยืนยันเดี๋ยวผิดไปสักคนนึงมันก็แจ้งความจับแล้วหาข้อมูลเท็จอีก ไอ้ศูนย์ fake news เนี่ยวันๆเนี่ยมันว่างงานจัดไม่มีอะไรทำวันๆก็จะเล่นแต่พวกเห็นต่าง นะครับแทนที่จะปล่อยให้เสรีภาพเต็มที่ก็ดูเนี่ยสวเนี่ยเข้าไป70กว่าคน หน่วยงานต่างๆเนี่ยพวกกองสลากอะไรเนี่ยไปตรวจดูมีทหารไหม นะการท่าอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยคือทหารมันเข้าไปเกี่ยวหมด นะบางคนเขาบอกยึดประเทศหมด นะสวเยอะแยะก็ไปนั่งทำอะไรกันมีความรู้ความเชี่ยวชาญอะไรกันขนาดนั้นนะทำไมไม่เอาสาขาอื่นบ้างอะเยอะแยะชาวบ้านไปเป็นสวบ้างเอาแต่พวกทหารไม่ทำอะไรจะเชี่ยวชาญไปทุกเรื่องไงแสดงว่าจบโรงเรียนนายร้อย นะจบเตรียมทหารนี่เขาเรียกอะไรหลักสูตรเทวดา ทำได้ทุกอย่างอย่างนั้นหรือ อันนี้พี่น้องประชาชนเขาถาม นะเพราะฉะนั้นก็พอนะครับการฟื้นฟูกิจการมันต้องใช้นักเศรษฐศาสตร์นักการเงิน นะนักการตลาด นักบริหารที่มีความเชี่ยวชาญทำยังไงให้กิจการที่มันเจ๊งล่มจมมีหนี้ตั้งเท่าไหร่ล่ะ200,000 ล้านยังไงอะติดตามข่าว ผมไม่ยืนยันเหมือนกัน นะเป็นหนี้เป็นแสนแสนล้านแล้วทหารจะรู้แล้ววิธีการทำธุรกิจคุณเรียนจบมาก็ฝึกวิชาการรบคุณจะไปฟื้นฟูอะไรกิจการไปฟื้นฟูกองทัพเถอะ เห็นรับปากธนาธรไหมเนี่ยครับ90 วันจะฟื้นฟูผบ.ทบ.นะครับ นะฟื้นฟูแล้วยังอ่ะ สนามอะไรเขาเรียกอะไร สนามกีฬา สนามกอล์ฟสนามมวย อะไรต่างๆที่เป็นโรงแรมต่างๆของกองทัพบก นะสนามมวยสนามกอล์ฟ เป็นไง เอาทหารออกมาเถอะมันไม่ได้มีความรู้ความสามารถจนขนาดบริหารสนามมวยสนามกีฬาโรงแรมสนามกอล์ฟเอามืออาชีพ มาบริหารรับปากธนาธรไปแล้วนี่ นะแถลงข่าวเป็นเรื่องเป็นราวยืนสายเดี่ยวน่ะยืนเดี่ยวไมโครโฟนน่ะ ชูวิทย์ก็ไปนั่งฟังอยู่ด้วยชูวิทย์เพื่อนบิ๊กแดงอ่ะ <laughs> ตอนก่อนนี่ก็ด่าทหารตอนนี้ก็ย้ายค่ายแล้วชูวิทย์ ไปเป็นเพื่อนสนิทของบิ๊กแดงไปซะแล้ววันดีคืนดีคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนกันได้นะวันดีคืนดียังฝั่งตรงข้ามทหารแล้ววันดีคืนดีกลายเป็นเพื่อนสนิทบิ๊กแดงไปแล้ว <laughs> เฮียชูผมก็รู้จักแกดี นะแกเป็นคนอยู่เป็น อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ชูวิทย์คำนี้ สมัยก่อนก็ด่าทหารด่ารัฐบาลเดี๋ยวนี้เป็นไงเพื่อนสนิทผบ.ทบ.โอ้คนเราเนี่ยมันเป็นไปได้อยู่เป็นเย็นพอรอได้ ยึดหลักเนี่ยนะของชูวิทย์เนี่ยนะแล้วก็ยึดคำสอนของใครครับ อาจารย์ผมครับ อาจารย์วิษณุครับ ฉายา ศรีธนญชัยลอดช่อง <laughs> แกอยู่ได้ทุกพรรคการเมืองครับยิ่งลักษณ์ก็ได้ทักษิณก็ได้ ประยุทธ์ก็ได้ ลุงป้อมก็ได้ได้หมดครับ ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> ฝากดูแล้วอย่าแค่มันแชร์ไปด้วย ทุกคนมาดูอาจารย์เดชาเนี่ยพวกคอการเมืองอะไรทั้งหลายนะดูแล้วแชร์ไม่ใช่เรื่องดูแล้วมันอยู่คนเดียว แชร์แบ่งปันความบันเทิงให้กับเพื่อนฝูงบ้าง อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้แบบนี้มีความสุขอยู่ในสังคม นะครับ เนี่ยชูวิทย์เนี่ยแต่ก่อนนี่ด่า ทหารเดี๋ยวนี้เป็นไงเพื่อนสนิทผบ.ทบ.จนเวลา บิ๊กแดงขึ้นเวทีบอกนี่ก็ชูวิทย์เพื่อนผมโอ้โห นะครับ นะ จนถึงขนาดเนี่ยผบ.ทบ.เอ่ยปากเลยครับชูวิทย์เพื่อนผม ชูวิทย์ก็บอกผบ.ก็เพื่อนผม นะดูเพื่อนผมนี่ผมรู้จักคนเดียวในประเทศพอแล้ว ใครจะทำอะไรผมได้เพื่อนผมเป็นผบ.ทบ.อันนี้ก็เรื่องจริงเองเนี่ย ไม่มีใครเถียง เพื่อนท่านใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยนะครับแต่ท่านต้องเป็นคนดีนะครับ ไม่ใช่มีเพื่อนเยอะเพื่อนใหญ่แต่ท่านเป็นคนชั่วอันนี้ก็ไม่ได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าเฮียชูแกน่าเป็นคนดีเพราะว่าแกเข้าคุกเข้าตารางมา2 รอบแล้ว วันก่อนไปเจอที่ศาลก็ดูท่าทางจะเข้าคุกอีกคดีนึงหมิ่นประมาทอะไรต่างๆก็สุดท้ายก็ตกลงกันได้ ไม่มีปัญหาแล้วครับ ไอ้คดีหมิ่นประมาทเนี่ย นะโอกาสติดคุกน้อย นะครับเนี่ยด่ากันไปด่ากันมาเป็นหมื่นเป็นแสนคดีมันไม่มีติดคุก อย่าไปหลงเชื่อใครบอกโอ้โหทำไมด่าครับเป็นร้อยเป็นแสนคดีแล้วติดคุกไม่มีแล้วครับโดยเฉพาะไอ้ด่ากันไปด่ากันมาเนี่ยมันไม่มีผู้เสียหายนะครับ นะผมด่าคุณคุณก็ด่าผมมันจะเป็นผู้เสียหายอะไรเขาเรียกว่าสมัครใจ นะที่จะมีปากมีเสียงกันเองเขาเรียกสมัครใจด่ามันคุณก็ด่าผมผมก็ด่าคุณคุณก็กล่าวหาผมผมก็กล่าวหาคุณมันจะไม่มีผู้เสียหายอะไรล่ะครับ นะครับ หมิ่นประมาทเนี่ย 99.99 ศาลยกฟ้องหมด บางเรื่องบางราวที่เป็นเรื่องร้ายแรงมากๆเกี่ยวกับประเทศชาติ ความมั่นคงของอะไรต่างๆศาลความมั่นคงของระบบกระบวนการยุติธรรมไอ้แบบเนี้ยเขาถึงจะให้ติดคุกไอ้นอกนั้นไม่มีติดคุกหรอก นะครับไม่ต้องไปอะไรอะไรต่างๆกลัวอะไรเยอะแยะ นะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับบางคนแบบโอ้โหเป็นนักแฉแล้วกลัวผมเนี่ยเป็นนักแฉผมไม่กลัวแล้วครับใครจะฟ้องหมิ่นประมาทพรบคอมเนี่ยตามสบายครับ การที่ติดคุกจะลางน้อยโอกาสจะมีมูลก็น้อย โอกาสยกฟ้องก็น้อยและตอนนี้ผมได้ทราบมาเขามีการประชุมกันในกระบวนการยุติธรรมไอ้ประเภทอะไรเนี่ย ด่ากันในกรุงเทพไปแจ้งความนู่น เชียงรายอย่างเงี้ย ด่ากันในกรุงเทพไปแจ้งนู่นโขงเจียมอุบลเงี้ย ไปแจ้งนู่น3จังหวัดชายแดนไอ้พวกนี้นะโอกาสที่จะมีมูลเนี่ยไม่มีเลยนะครับเพราะ เขาเห็นเจตนาของคนไปแจ้งความหรือคนที่ไปฟ้องร้องแล้วนะครับ ว่ามันเจตนาเพื่อจะกลั่นแกล้งให้เขายากลำบาก ยกตัวอย่างสสพรรคอนาคตใหม่เก่าพรรคสีส้มตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นพรรคก้าวไกลหรือไง ก็ไปโดนรัฐมนตรี แป้งมันไปแจ้งความนุ่นพะเยาอย่างเงี้ย เนี่ยคดีพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วก็ ไม่เคยมีปัญหาแล้วครับคือศาลเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะมีการประชุมกันทั่วประเทศว่าไอ้พฤติกรรมประเภทด่างกรุงเทพไปแจ้งนู่นไกลๆเนี่ย มันเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตคือหมายความว่า มันอาจจะแบบเขาเรียกอะไรกฎหมายมีช่องว่างให้ทำได้เพราะว่าการด่ากันทาง Facebook หรือ YouTube หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถดูได้ทั่วโลกทั่วประเทศก็จริงอยู่แต่ ตอนนี้นะครับผมบอกนะครับไอ้พวกที่มีพฤติกรรมแบบนี้เขาดูชัดเลยว่าคุณต้องการจะแกล้งเขา นะบ้านคุณอยู่กรุงเทพ นะคุณไปแจ้งแม่งซะนู่นสิเชียงรายพะเยา เขานั่งด่าคุณประชุมสภาคุณไปแจ้งความแม่งซะพะเยาไปแจ้งนู่นซะก็อะไรเนี่ยโขงเจียมอุบล เขาจะได้ลำบากเสียเงินเสียทองไอ้ประเภทแบบนี้นะครับ นะ ไม่มีมูล แล้วก็ศาลหลายศาลเนี่ยเขาตัดอำนาจฟ้องเลยครับ เป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตมาศาลต้องมือสะอาด คุณจะมาอาศัยความยุติธรรมเนี่ยคุณต้อง ไม่ใช่ว่า เริ่มต้นก็กลั่นแกล้งเขาอันนี้จำไว้เลยนะครับ จำผมพูดไว้นะครับ หนึ่งโอกาสมีมูลน้อยสองฟ้องไปก็ยก 99.99 นะศาลก็ประชุมกัน นะหรือบางคนจะอ้างว่าผมรู้จักคนนั้นคนนี้ผมก็เลยไปแจ้งที่นั่นที่นี่หรือไปดำเนินคดีที่นั่นที่นี่นะไอคนที่แบบ ใช้เส้นใช้สายเนี่ยนับวันมันก็จะลำบากมากขึ้นอันนี้เล่าให้ท่านฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องคดีหมิ่นประมาทก็นั้นขอให้สบายสบายใจ <coughs> เรื่องการเมืองครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องการเมืองที่อยากจะเล่าให้ฟังเพราะ FC ของผมเนี่ยเป็นคอการเมืองเยอะ ผมอยากจะกราบเรียนนะครับเรื่องการเมืองเนี่ยนะครับเนี่ยวันนี้ก็คือเรื่องของการฟื้นฟูการบินไทยเนี่ยโอ้โหนะครับ เจ้าหนี้ทั้งหลายโดยเฉพาะสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้ของ เขาเรียกอะไร เป็นเจ้าหนี้ของ การบินไทยเนี่ยซึ่งเป็นลูกหนี้ที่จะต้องมีการฟื้นฟูกิจการเขาไม่เอาทหาร นะครับ นะ เขาไม่ต้องการให้ทหารไม่ใช่มืออาชีพในการที่จะมาแก้ปัญหาเรื่อง กิจการที่มันกำลังจะเจ๊งนะครับนะทหารเนี่ยเขาเป็นมืออาชีพในการป้องกันประเทศ นะหรือมืออาชีพในการปฏิวัติรัฐประหาร <laughs> ทำทีไรไม่เคยพลาด เอารถถังออกมานะฮะเพราะฉะนั้นเจ้าหนี้สถาบันการเงินทั้งหลายเขาไม่ต้องการมืออาชีพเอาทหารเข้า มาเป็นประธานหรือมาเป็นบอร์ดเกี่ยวกับเรื่องการฟื้นฟูกิจการเพราะทหารมันไม่ได้มีความรู้ หรือความเชี่ยวชาญเรื่องการฟื้นฟูกิจการ มันเป็นทหารเป็นนักรบถือปืนวางระเบิดขับเครื่องบินเรือดำน้ำอะไรก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นก็ฝากพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีนะครับในฐานะผู้นำประเทศ นะเรื่องการฟื้นฟูกิจการที่ผ่านมาการบินไทยเจ๊งเนี่ยเพราะอะไรมันก็มีอะไร มันก็มีพวกที่ไม่ใช่มืออาชีพเข้ามาดูแลนะแล้วก็ เขาข่าวลือกันว่ามีทหารด้วยหรือไม่อย่างไรอันนี้ผมไม่ทราบเพราะฉะนั้นพอนะครับพวกทหารเนี่ย นะ ทุกวันนี้ก็แทบจะทุกหน่วยงานทุกส่วนราชการก็มีแต่ทหารนะสวเข้าไป70กว่าคนไม่รู้เข้าไปทำอะไรเชี่ยวชาญอะไรกันนักหนาไม่รู้ นายพลตั้งเท่าไหร่70กว่าคนมั้ง นะครับเท่าที่ผมติดตามข่าวนะผมไม่ยืนยันนะยืนยันเดี๋ยวผิดไปสักคนนึงมันก็แจ้งความจับแล้วหาข้อมูลเท็จอีก ไอ้ศูนย์ fake news เนี่ยวันๆเนี่ยมันว่างงานจัดไม่มีอะไรทำวันๆก็จะเล่นแต่พวกเห็นต่าง นะครับแทนที่จะปล่อยให้เสรีภาพเต็มที่ก็ดูเนี่ยสวเนี่ยเข้าไป70กว่าคน หน่วยงานต่างๆเนี่ยพวกกองสลากอะไรเนี่ยไปตรวจดูมีทหารไหม นะการท่าอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยคือทหารมันเข้าไปเกี่ยวหมด นะบางคนเขาบอกยึดประเทศหมด นะสวเยอะแยะก็ไปนั่งทำอะไรกันมีความรู้ความเชี่ยวชาญอะไรกันขนาดนั้นนะทำไมไม่เอาสาขาอื่นบ้างอะเยอะแยะชาวบ้านไปเป็นสวบ้างเอาแต่พวกทหารไม่ทำอะไรจะเชี่ยวชาญไปทุกเรื่องเนี่ยแสดงว่าจบโรงเรียนนายร้อย นะจบเตรียมทหารนี่เขาเรียกอะไรหลักสูตรเทวดา ทำได้ทุกอย่างอย่างนั้นหรือ อันนี้พี่น้องประชาชนเขาถาม นะเพราะฉะนั้นก็พอนะครับการฟื้นฟูกิจการมันต้องใช้นักเศรษฐศาสตร์นักการเงิน นะนักการตลาด นักบริหารที่มีความเชี่ยวชาญทำยังไงให้กิจการที่มันเจ๊งล่มจมมีหนี้ตั้งเท่าไหร่ล่ะ200,000 ล้านยังไงอะติดตามข่าว ผมไม่ยืนยันเหมือนกัน นะเป็นหนี้เป็นแสนแสนล้านแล้วทหารจะรู้แล้ววิธีการทำธุรกิจคุณเรียนจบมาก็ฝึกวิชาการรบคุณจะไปฟื้นฟูอะไรกิจการไปฟื้นฟูกองทัพเถอะ เห็นรับปากธนาธรไหมเนี่ยครับ90 วันจะฟื้นฟูผบ.ทบ.นะครับ นะฟื้นฟูแล้วยังอ่ะ สนามอะไรเขาเรียกอะไร สนามกีฬา สนามกอล์ฟสนามมวย อะไรต่างๆที่เป็นโรงแรมต่างๆของกองทัพบก นะสนามมวยสนามกอล์ฟ เป็นไง เอาทหารออกมาเถอะมันไม่ได้มีความรู้ความสามารถจนขนาดบริหารสนามมวยสนามกีฬาโรงแรมสนามกอล์ฟเอามืออาชีพ มาบริหารรับปากธนาธรไปแล้วนี่ นะแถลงข่าวเป็นเรื่องเป็นราวยืนสายเดี่ยวเนี่ยยืนเดี่ยวไมโครโฟนน่ะ ชูวิทย์ก็ไปนั่งฟังอยู่ด้วยชูวิทย์เพื่อนบิ๊กแดงอ่ะ <laughs> ตอนก่อนนี่ก็ด่าทหารตอนนี้ก็ย้ายค่ายแล้วชูวิทย์ ไปเป็นเพื่อนสนิทของบิ๊กแดงไปซะแล้ววันดีคืนดีคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนกันได้นะวันดีคืนดียังฝั่งตรงข้ามทหารแล้ววันดีคืนได้กลายเป็นเพื่อนสนิทบิ๊กแดงไปแล้ว <laughs> เฮียชูผมก็รู้จักแกดี นะแกเป็นคนอยู่เป็น อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ชูวิทย์คำนี้ สมัยก่อนก็ด่าทหารด่ารัฐบาลเดี๋ยวนี้เป็นไงเพื่อนสนิทผบ.ทบ.โอ้คนเราเนี่ยมันเป็นไปได้อยู่เป็นเย็นพอรอได้ ยึดหลักเนี่ยนะของชูวิทย์เนี่ยนะแล้วก็ยึดคำสอนของใครครับ อาจารย์ผมครับ อาจารย์วิษณุครับ ฉายา ศรีธนญชัยลอดช่อง <laughs> แกอยู่ได้ทุกพรรคการเมืองครับยิ่งลักษณ์ก็ได้ทักษิณก็ได้ ประยุทธ์ก็ได้ ลุงป้อมก็ได้ได้หมดครับ ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> ฝากดูแล้วอย่าแค่มันแชร์ไปด้วย ทุกคนมาดูอาจารย์เดชาเนี่ยพวกคอการเมืองอะไรทั้งหลายนะดูแล้วแชร์ไม่ใช่เรื่องดูแล้วมันอยู่คนเดียว แชร์แบ่งปันความบันเทิงให้กับเพื่อนฝูงบ้าง อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้แบบนี้มีความสุขอยู่ในสังคม นะครับ เนี่ยชูวิทย์เนี่ยแต่ก่อนนี้ด่า ทหารเดี๋ยวนี้เป็นไงเพื่อนสนิทผบ.ทบ.จนเวลา บิ๊กแดงขึ้นเวทีบอกนี่ก็ชูวิทย์เพื่อนผมโอ้โห นะครับ นะ จนถึงขนาดเนี่ยผบ.ทบ.เอ่ยปากเลยครับชูวิทย์เพื่อนผม ชูวิทย์ก็บอกผบ.ก็เพื่อนผม นะดูเพื่อนผมนี่ผมรู้จักคนเดียวในประเทศพอแล้ว ใครจะทำอะไรผมได้เพื่อนผมเป็นผบ.ทบ.อันนี้ก็เรื่องจริงเองเนี่ย ไม่มีใครเถียง เพื่อนท่านใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยนะครับแต่ท่านต้องเป็นคนดีนะครับ ไม่ใช่มีเพื่อนเยอะเพื่อนใหญ่แต่ท่านเป็นคนชั่วอันนี้ก็ไม่ได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าเฮียชูแกน่าเป็นคนดีเพราะว่าแกเข้าคุกเข้าตารางมา2 รอบแล้ว วันก่อนไปเจอที่ศาลก็ดูท่าทางจะเข้าคุกอีกคดีนึงหมิ่นประมาทอะไรต่างๆก็สุดท้ายก็ตกลงกันได้ ไม่มีปัญหาแล้วครับ ไอ้คดีหมิ่นประมาทเนี่ย นะโอกาสติดคุกน้อย นะครับเนี่ยด่ากันไปด่ากันมาเป็นหมื่นเป็นแสนคดีมันไม่มีติดคุก อย่าไปหลงเชื่อใครบอกโอ้โหทำไมด่าเขาเป็นร้อยเป็นแสนคดีแล้วติดคุกไม่มีแล้วครับโดยเฉพาะไอ้ด่ากันไปด่ากันมาเนี่ยมันไม่มีผู้เสียหายนะครับ นะผมด่าคุณคุณก็ด่าผมมันจะเป็นผู้เสียหายอะไรเขาเรียกว่าสมัครใจ นะที่จะมีปากมีเสียงกันเองเขาเรียกสมัครใจด่ามันคุณก็ด่าผมผมก็ด่าคุณคุณก็กล่าวหาผมผมก็กล่าวหาคุณมันจะไม่มีผู้เสียหายอะไรล่ะครับ นะครับ หมิ่นประมาทเนี่ย 99.99 ศาลยกฟ้องหมด บางเรื่องบางราวที่เป็นเรื่องร้ายแรงมากๆเกี่ยวกับประเทศชาติ ความมั่นคงของอะไรต่างๆศาลความมั่นคงของระบบกระบวนการยุติธรรมไอ้แบบเนี้ยเขาถึงจะให้ติดคุกไอ้นอกนั้นไม่มีติดคุกหรอก นะครับไม่ต้องไปอะไรต่างๆกลัวอะไรเยอะแยะ นะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับบางคนแบบโอ้โหเป็นนักแฉแล้วกลัวผมเนี่ยเป็นนักแฉผมไม่กลัวแล้วครับใครจะฟ้องหมิ่นประมาทพรบคอมเนี่ยตามสบายครับ การที่ติดคุกจะลางน้อยโอกาสจะมีมูลก็น้อย โอกาสยกฟ้องก็น้อยและตอนนี้ผมได้ทราบมาเขามีการประชุมกันในกระบวนการยุติธรรมไอ้ประเภทอะไรเนี่ย ด่ากันในกรุงเทพไปแจ้งความนู่น เชียงรายอย่างเงี้ย ด่ากันในกรุงเทพไปแจ้งนู่นโขงเจียมอุบลเงี้ย ไปแจ้งนู่น3จังหวัดชายแดนไอ้พวกนี้นะโอกาสนี้จะมีมูลเนี่ยไม่มีเลยนะครับเพราะ เขาเห็นเจตนาของคนไปแจ้งความหรือคนที่ไปฟ้องร้องแล้วนะครับ ว่ามันเจตนาเพื่อจะกลั่นแกล้งให้เขายากลำบาก ยกตัวอย่างสสพรรคอนาคตใหม่เก่าพรรคสีส้มตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นพรรคก้าวไกลหรือไง ก็ไปโดนรัฐมนตรี แป้งมันไปแจ้งความนุ่นพะเยาอย่างเงี้ย เนี่ยคดีพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วก็ ไม่เคยมีปัญหาแล้วครับคือศาลเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะมีการประชุมกันทั่วประเทศว่าไอ้พฤติกรรมประเภทด่างกรุงเทพไปแจ้งนู่นไกลๆเนี่ย มันเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตคือหมายความว่า มันอาจจะแบบเขาเรียกอะไรกฎหมายมีช่องว่างให้ทำได้เพราะว่าการด่ากันทาง Facebook หรือ YouTube หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถดูได้ทั่วโลกทั่วประเทศก็จริงอยู่แต่ ตอนนี้นะครับผมบอกนะครับไอ้พวกที่มีพฤติกรรมแบบนี้เขาดูชัดเลยว่าคุณต้องการจะแกล้งเขา นะบ้านคุณอยู่กรุงเทพ นะคุณไปแจ้งแม่งซะนู่นสิเชียงรายพะเยา เขานั่งด่าคุณประชุมสภาคุณไปแจ้งความแม่งซะพะเยาไปแจ้งนู่นซะก็อะไรเนี่ยโขงเจียมอุบล เขาจะได้ลำบากเสียเงินเสียทองไอ้ประเภทแบบนี้นะครับ นะ ไม่มีมูล แล้วก็ศาลหลายศาลเนี่ยเขาตัดอำนาจฟ้องเลยครับ เป็นการใช้สิทธิ์จงไม่สุจริตมาศาลต้องมือสะอาด คุณจะมาอาศัยความยุติธรรมเนี่ยคุณต้อง ไม่ใช่ว่า เริ่มต้นก็กลั่นแกล้งเขาอันนี้จำไว้เลยนะครับ จำผมพูดไว้นะครับ หนึ่งโอกาสมีมูลน้อยสองฟ้องไปก็ยก 99.99 นะศาลก็ประชุมกัน นะ หรือบางคนจะอ้างว่าผมรู้จักคนนั้นคนนี้ผมก็เลยไปแจ้งที่นั่นที่นี่หรือไปดำเนินคดีที่นั่นที่นี่นะไอคนที่แบบ ใช้เส้นใช้สายเนี่ยนับวันมันก็จะลำบากมากขึ้นอันนี้เล่าให้ท่านฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องคดีหมิ่นประมาทเพราะนั้นขอให้สบายสบายใจ